สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีม เสื้อกีฬา เสื้อพิมพ์ลายทุกชนิดนะคะ วันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอนะคะกับงานเสื้อทีมค่ะ เป็นงานเสื้อสำหรับฉลองวัดนะคะ มาจากของโรงเรียนนักบุญเปโตรนะคะ หรือว่าฉลองวัดนักบุญเปโตรนั่นเองนะคะ พิกัดก็อยู่ที่โรมันสามพรานนั่นเองค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะจะเป็นงานสกรีนนะคะ สกรีนดิจิตอลทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเสื้อเลย ด้านหน้านะคะก็คือภาพภาพตัวเสื้อที่อยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนงานด้านหลังก็จะมีภาพของท่านนักบุญเปโตรนะคะ กับภาพของโบสถ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆนะคะ เพราะว่างานจริงสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ลูกค้าฝากให้ทางร้านช่วยวางแบบให้นั่นเองค่ะ เพราะว่าโจทย์ของลูกค้าก็คือจะมีภาพของท่านนักบุญนะคะ แล้วก็ภาพของโบสถ์นั่นเองค่ะ ก็จะมีข้อความเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ งานด้านหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อคอกลมนะคะ เป็นสีขาวล้วนค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะเรามาดูกันค่ะ ลายที่เห็นนะคะก็คือภาพของท่านนักบุญตอนนี้นะคะ งานจริงนะคะจะเป็นงานที่คมชัดแล้วก็สวยมากๆนะคะ สีสดสีเข้มมากๆ แล้วก็ที่บอกว่างานคมชัดนะคะ เพราะว่าเป็นงานดราฟใหม่ งานดราฟใหม่ก็คือเป็นงานที่เราให้กราฟิกนะคะ ขึ้นงานวาดมาให้ใหม่ เพราะว่าภาพต้นฉบับที่เราได้มาเนี่ยจะไม่ได้สวยคมชัดมาก แต่นี้เราก็จะมีการขึ้นงานใหม่นั่นเองนะคะทำให้งานจริงนะคะที่ออกมาใช้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะคะที่ลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะคะ ก็คือเรื่องของข้อความค่ะ ข้อความตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เพิ่มเติมให้ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยว่าต้องการข้อความเพิ่มเติมว่าอะไรอยากสั่งอะไรนะคะ ก็สามารถใส่ลงชิ้นงานได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานด้านหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่สุรชัยนะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามาแล้วก็มาดูงานเสื้อถึงที่ร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานด้านหลังกันต่อนะคะ งานด้านหลังก็จะเด่นมากๆเช่นกันนะคะ เพราะว่าทั้งงานด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยตัวของเอ่อท่านนักบุญนะคะ เขาจะระบุมาเลยว่าขอเสื้อที่เป็นสีแดง ขอเป็นสีแดงเข้มสีแดงสดนะคะ อันนี้เราก็ทำตามทำตามที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เราก็มีการถ่ายรูปเพิ่มเติมไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเห็นภาพก็มาดูได้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสนามศุภ ดอท คอม นะคะ ก็มาดูงานได้นะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ งานจริงนะคะก็จะสวยคมชัดเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นงานวาดใหม่นะคะ นอกจากท่านนักบุญจะวาดใหม่แล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ จะเห็นไหมเอ่ยอ่ะ อยากให้เห็นงานชัดๆนะคะ เพราะว่างานจริงเนี่ยกว่าจะจบงานจบแบบก็คือให้กราฟิกนะคะ ละเอียดงานให้เลย ภาพที่เห็นตรงนี้นะคะ คือภาพของโบสถ์ของวัดนักบุญเปโตรนะคะ ที่อยู่โรมันสามพรานนะคะ โบสถ์ตรงนี้ด้านในนะคะ สวยมากๆเลยข้างในนะคะสำหรับใครที่เอ่ออยากลองไปก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นี้นะคะ วันที่เจ็ดเดือนแปดเขาจะมีงานฉลองวัดนักบุญเปโตรนะคะ ลองไปที่ที่โบสถ์ของวัดนักบุญเปโตรได้นะคะ ข้างในสวยมากๆจริงๆค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นการวาดขึ้นมาใหม่เช่นกันนะคะ ภาพโบสถ์ด้านล่างนะคะ และด้านบนก็จะมีท่านนักบุญนะคะ แล้วก็จะมีข้อความนะคะ เขียนว่าฉลองวัดนักบุญเปโตรนะคะ เจ็ด เดือนแปดนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อันนี้ก็คือรายละเอียดงานทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมานะคะสำหรับใครที่ชอบงานพิมพ์ลายแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ยินดีมากๆเลย งานจริงก็สวยมากๆเช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอเตรียมไปจัดส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ